ว่าทิพย์ซื้อเห็ดหูหนูแห้งกี่กิโลคะ เศษสามส่วนสี่กิโลกรัมใช่ไหมคะ แล้วก็ราคากิโลกรัมละกี่บาทคะ
สี่ร้อยยี่
อ่าสี่ร้อยยี่สิบบาท ทิพย์ต้องจ่ายเงินเท่าไหร่คะ เราเราจะหาได้ยังไงคะว่า ทิพย์ซื้อเห็ดหูหนูแห้งมาเศษสามส่วนสี่กิโลกรัม ราคากิโลกรัมละสี่ร้อยยี่สิบบาทเนี่ย ทิพย์ต้องจ่ายเงินเท่าไหร่หายังไงคะ
สามสี่
อ่ะโอเคค่ะถูกต้องมาคูณกับสี่ร้อยยี่สิบ คุณครูเห็นนักเรียนเอาสามคูณสี่ร้อยยี่สิบแล้วก็ส่วนสี่นักเรียนทำถูกแล้วค่ะ นักเรียนจะเอาสามคูณสี่ร้อยยี่สิบก่อนแล้วค่อยมาหารสี่ก็ได้ หรือนักเรียนจะเอาสี่มา มาหารสี่ร้อยยี่สิบก่อนได้คำตอบเท่าไหร่แล้วค่อยคูณสามก็ได้ค่ะ ที่นักเรียนทำมาเอาสามคูณสี่ร้อยยี่สิบนักเรียนคูณกันได้เท่าไหร่คะ คนที่คูณมาได้เท่าไหร่คะ หนึ่งพันเท่าไหร่คะ หนึ่งพันสองร้อยหกสิบแต่อย่าลืมว่ามันมีส่วนคือส่วนเท่าไหร่คะ ส่วนสี่ ส่วนสี่เนี่ยหมายความว่านักเรียนต้องเอาไปหารสี่อีกรอบหนึ่งค่ะ ให้นักเรียนตั้งหารนะคะ ก็คือเอา หนึ่งพันสองร้อยหกสิบ นี่ตั้งแล้วก็หารด้วยสี่ไหนลองตั้งหารดูซิ เราหารสั้นได้ไหมเพราะว่าเป็นเลขหลักเดียว ได้ไหมคะ
ได้
อ่ะให้หารสั้นหรือหารยาวดี
หารสั้น
อ่ะหารสั้นเนาะ หนึ่งสองหกศูนย์หารด้วยสี่ สี่คูณอะไรได้ใกล้เคียงหนึ่งแต่ไม่เกินหนึ่ง สี่คูณศูนย์ได้ศูนย์เอาหนึ่งลบด้วยศูนย์เหลือ หนึ่งเขียนเลขหนึ่งตรงนี้ใช่ไหมคะ กลายเป็นเท่าไหร่คะ กลายเป็นสิบสอง สี่คูณอะไรเท่ากับสิบสองคะ
สาม
สี่สามสิบสองได้สิบสองพอดีไม่ต้องเขียนอะไรต่อถูกไหม อ่ะต่อไปสี่คูณอะไรได้ใกล้เคียงหกแต่ไม่เกินหก
สี่
สี่หนึ่งเป็นสี่นับต่อสี่แล้วห้าหกเหลือ สองเขียนเลขสองไว้ตรงนี้ กลายเป็นเท่าไหร่คะนี่ ยี่สิบสี่คูณอะไรเท่ากับยี่สิบ สี่ห้ายี่สิบแสดงว่า หนึ่งพันสองร้อยหกสิบหารด้วยสี่ตอบเท่าไหร่คะ สามร้อยสิบห้า ดังนั้นเขาซื้อเห็ดหูหนูแห้งไปทั้งหมดกี่บาทคะ สามร้อยสิบห้าบาท อันนี้คือราคาของเห็ดหูหนูแห้งนะคะ ก็คือสามร้อยสิบห้าบาท ทีนี้เขาให้ธนบัตรไปห้าร้อยบาท โจทย์ก็เลยถามว่าทิพย์จะได้เงินทอนกี่บาท หาเงินทอนหายังไงคะคุณโมโม่ หายังไงคะ เขาซื้อเห็ดหูหนูสามร้อยสิบห้าบาท วิทวินไม่ต้องบอก ให้เงินธนบัตรห้าร้อยบาทไปนึกถึงความเป็นจริงค่ะ สมมติว่าโมโม่ไปตลาด ไปซื้อเห็ดหูหนูแห้ง เห็ดหูหนูแห้งราคาสามร้อยสิบห้าบาท โมโม่ให้เงินไปห้าร้อยบาท อยากรู้เงินทอนหายังไงคะ
เอามาลบกัน
ถูกต้องค่ะ เอาอะไรมาลบกันคะ
เอาห้าร้อยลบกับสามร้อย
อ่ะ ถูกต้องค่ะ เอาห้าร้อยตั้งแล้วก็ลบด้วยสามร้อยสิบห้า ทีนี้เราก็เอามาลบค่ะ เอาห้าร้อยลบด้วยสามร้อยสิบห้าอ่ะลบช่วยคุณครูหน่อยค่ะ ศูนย์ลบด้วยห้าได้ไหม ไม่ได้ ทำยังไงคะ ไปยืมมาจาก ห้า ห้า เหลือ สี่ ศูนย์กลายเป็น สิบ ศูนย์ตัวนี้ยืมไปเหลือเท่าไหร่ เหลือเก้า ตัวนี้กลายเป็น สิบ สิบลบด้วยห้าเหลือ ห้า ตัวนี้ถูกยืมไปเหลือเก้าเนาะ เก้าลบด้วยหนึ่งเหลือ แปด สี่ลบด้วยสามเหลือหนึ่ง เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบเท่าไหร่คะ หนึ่งร้อยแปดสิบห้าบาท เสร็จหรือยัง เสร็จหรือยังคะ เสร็จแล้วนะคะ ข้อนี้ตอบหนึ่งร้อยแปดสิบห้านะคะ เพราะฉะนั้นทิพย์ได้รับเงินทอนหนึ่งร้อยแปดสิบห้าบาท ข้อนี้มีใครงงไหมคะ มีเนาะ